ค่ะเพื่อนๆคะตัวสุดท้ายแล้วค่ะ นี่ค่ะ Hydrashield Mask นะคะ Hydrashield Mask ตัวนี้เนี่ยเป็นแมสเนี่ย Hydra แปลว่าน้ำ Shield แปลว่าเกราะกำบังนะคะ เขาจะเป็นเกราะกำบังที่มีความชุ่มชื้นในนี้มากๆเลยนะคะ เกราะกำบังตัวนี้นะคะก็จะทำให้เป็นเหมือน second skin เลยนะคะ ก็คือ skin ที่สองของเราได้เลยนะคะ ในการปกป้องฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกเวลาเราออกไปกลางแดดนะคะ หรือว่าออกไปนอกบ้านเนี่ยเขาจะปกป้องโดยเฉพาะสารพิษได้ดียอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวซาร่าจะมามาร์คให้ดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ ค่ะ นี่นะคะเราก็สามารถจะตัดซองในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะคะ และเราก็จะ สามารถที่จะ เอาน้ำของเขาเนี่ยนะคะ เอาไว้ใช้ได้นะคะ เพราะว่า Hydrashield ตัวนี้นะคะ ก็จะมีน้ำเยอะมากๆเลย ซาร่าก็จะเอาขวดมานะคะ แล้วก็เท